โรงเรียนบ้านเป้าวิทยา ตำบลบ้านเป้า อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ ได้รับการจัดตั้งจากกระทรวงศึกษาธิการ ลงวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2519 โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้ลงนามจัดตั้ง เริ่มแรก โรงเรียนอาศัยที่ทำการสุขาภิบาลหลังเก่า ทางทิศตะวันตกของสถานีอนามัยตำบลบ้านเป้า ต่อมาในปีเดียวกัน ได้ย้ายโรงเรียนไปอยู่ที่ตั้งปัจจุบัน ซึ่งเป็นที่สาธารณประโยชน์ของหมู่บ้าน รวมเนื้อที่ 61 ไร่ 3 งาน 49 ตารางวา โรงเรียนได้สร้างอาคารเรียนเป็นแบบอาคารเรียนชั่วคราว ตัวอาคารประกอบด้วยเสาและหลังคา ยังไม่มีฝากั้นห้อง สร้างโดยเงินบริจาคของประชาชนและผู้ปกครอง โดยได้รับความร่วมมือและช่วยเหลือจากสมาชิกสภาจังหวัดชัยภูมิ นายทองอิน สุยานาง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน พ่อค้า คหบดี ข้าราชการในชุมชนเป็นอย่างดี วันเปิดเรียนวันแรกคือวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2519 โดยได้รับความร่วมมือจากศึกษาธิการอำเภอเกษตรสมบูรณ์ นายวิมล นันทเมธิน และผู้ช่วยศึกษาธิการจังหวัดชัยภูมิในขณะนั้น ในปีแรกมีนักเรียนจำนวน 41 คน ห้องเรียนจำนวน 2 ห้องเรียน จัดการเรียนแบบสหศึกษา ครูใหญ่คนแรกคือนายโกมลเศรษฐชวานวงศ์ วันที่ 10 เมษายน พุทธศักราช 2530 กรมสามัญศึกษาได้มีคำสั่งให้นายถาวรชัยจักรมาดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านเป้าวิทยา ปีการศึกษา 2535 กรมสามัญศึกษาได้อนุมัติเปิดสอนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และได้มีคำสั่งแต่งตั้งให้นายชัยณรงค์ภูมิชัยโยธิน มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเป้าวิทยา วันที่ 23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2543 กรมสามัญศึกษาได้มีคำสั่งให้นางสาวแสงดาวคงนาวัง มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเป้าวิทยา ปีการศึกษา 2545 กรมสามัญศึกษาได้มีคำสั่งให้นายปัญญาเพียพิมพ์เพิ่ม มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเป้าวิทยา ปีการศึกษา 2550 วันที่ 17 พฤศจิกายน องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาชัยภูมิเขต 1 2 และ 3 ได้จัดพิธีส่งมอบ รับมอบการถ่ายโอนภารกิจของโรงเรียนบ้านเป้าวิทยา สู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ปีการศึกษา 2554 ได้มีคำสั่งให้นายเศรษฐาศรีสุธรรมศักดิ์มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเป้าวิทยา ปีการศึกษา 2557 ได้มีคำสั่งให้นายชูศิลป์ดอนเตาเหล็ก มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเป้าวิทยา และวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2562 ได้มีคำสั่งให้นายวิวัฒน์กลางการ มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเป้าวิทยา จนถึงปัจจุบัน